กล้องไม่โฟกัส ทำไมตัวเอียงจังเลยอะ เราอะไม่ balance เลยนะเราอะ
เอาอย่าล้มหัวทิ่มเด้อ
โอ้โหกัดฟันเลยอะ เอ้ย นี่นะคะ นี่คือท่าเวลา อ้อนวอน เน่ หนูว่าขนมมันอยู่ข้างบนนะ อั่งเปาจะเอาอะไร
อะไร
อั่งเปาจะเอาอะไร
อ่ะรู้มาตามแล้ว
อ่ะไปไปไป
ไปไปไป
ไป
ตามตามยืนก็ได้โอเค
อ่ะให้ให้ให้
ชิ้นเล็กๆนะ อันนี้มันไหม้
ช้าจังเลยอ่ะช้าจังเลยอ่ะ ยืนตัวตรงเลยอ่ะ พอทักปุ๊บ
ไม่ใช่ทักปุ๊บเขาเก็บเศษ
หมดแล้วเหรอ
ให้ชิ้นเล็กพอ เปาอย่าคุยกินดิมันดูไม่อัด <laughs> มันดูแบบ ต้องมาเก็บกินอะเก็บกินที่พื้นอะ เก็บเศษ
เย็นนี้เธออยากกินอะไรอ่ะ
ด้วยความเห็นอั่งเปากินอร่อยนะเคยลองชิมแหละจืด
อืม
เธอดูเอามือจับขอบเลย